โดพ่อหนรู้เบอร์พ่อไหมรู้เบอร์พ่ออํานูหนูรู้ไหมหนูรู้ไหมมีมีญาติไหมมีญาติที่ที่พ่อรู้เบอร์ไหมรู้รู้เบอร์ไหมครับรู้เบอร์ไหมไม่ได้มาค่ะไม่ได้มาแล้วเขารู้รู้เบอร์รู้เบอร์ไหมรู้เบอร์ไหมเมื่อะไรครับเบอร์อะไรรู้เบอร์ไหมครับรู้เบอร์ไหมศูนย์แปดห้าอะไรครับอะไรครับสามสามทีสามสามเก้าอะไรครับ

พี่อันนี้หลังพี่อันนี้หลังนนทีที่หัวนี่หลังอันนี้หัวนันี่ผม่ต้องเอาต้องเอียไว้ร้อนอนพี่ะเดี๋ยว่อนร้ไนะร่วช้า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 เออรู้

ไม่่อยครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับก็เลยไปตงรนเดกลับไปอร